เออรู้สึกว่า ข้างบนจุดชมวิวเสม็ดนางชีจะเอา รถ ส่วนตัวขึ้นไปไม่ได้ครับต้องเหมาขึ้นอย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่เหมาสิต้องขึ้นรถเขาอย่างเดียว ไปกลับก็เก้าสิบบาทกางเต็นท์ได้นะครับ กางเต็นท์ก็ประมาณคนละสองร้อย แต่ว่าคือพอดีของผมอ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะจะขนย้ายไปมันก็ไม่สะดวก เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งก็คืออ่าวโต๊ะหลีเลยจากนี่ไปประมาณ หนึ่งจุดหก กิโล หลังจากที่เลยจากเสม็ดนางชีมานิดเดียวนะครับผมก็ ขึ้นมาที่อ่าวโต๊ะหลี เลยมานิดเดียวเองนะครับ เอ่ออ่าวโต๊ะหลีเนี่ยจะ อยู่ฝั่งขวา ของจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะครับวิวคล้ายๆกันเลยนะ แต่ที่เนี่ยดีอย่างก็คือเอา รถขึ้นมาได้นะ เออ ดูดิ สมคำล่ำลือครับสำหรับ เสม็ดนางชี เดี๋ยววันนี้ เราจะกางเต็นท์กันที่นี่นะ เหมาลานกันเลยทีเดียวนะครับเออ ค่ากางเต็นท์ก็คนละสองร้อยครับ แจ๋วแต่ตอนนี้นั่งทำงานก่อนกางตอนนี้ไม่ไหวหรอกร้อนชะมัดเลย
ฝันที่เป็นจริงของผมคือการได้เห็นทิวทัศน์แบบนี้ด้วยตาตัวเอง ไม่ว่าภาพถ่ายจะสวยแค่ไหน ของจริงจะสวยกว่านั้นหลายพันเท่า ถึงแม้ปากบอกว่าจะทำงาน แต่ผมก็อดไม่ได้ที่จะต้องนั่งชิลเพื่อดูวิวแบบนี้ มันคงน่าเสียดายถ้าผมใช้เวลากับหน้าจอคอมมากกว่าการได้ เสพความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
ทุกคนเชื่อเรื่องมนุษย์ที่อับโชคเรื่องสภาพอากาศไหมครับ ผมว่าผมเป็นมนุษย์คนนั้นแหละ คือ พักในห้องพักอะมาสามคืน อากาศดีทุกคืน ร้อน ฟ้าใสปิ๊งเลย แต่พอจับเต็นท์แป๊บเดียว ฟ้าร้องเลย เออ ให้ฉันได้แคมป์ดีๆมั้งเถอะ เราก็ไม่ผิดจากที่คิดไว้นะฮะ ลมมาอย่างดุเลย แล้วก็ต้องย้ายเต็นท์เข้ามาใน ศาลานะครับ เฮ้ยผมคงอับโชคเรื่องสภาพอากาศจริงๆว่ะ มืดฟ้ามัวดินเลยทุกคน มันช่างน่าเจ็บใจ โอ้ย
วันไหนไม่ได้เจอฝนผมคงรู้สึกเหมือนชีวิตขาดอะไรไปบางอย่าง แต่ก็ดี วิวที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตากับพายุฝนนี่มันก็เข้ากันดีนะ อย่างน้อยก็พอเดาได้ว่าหลังฝนเนี่ยมันต้องสวยมากแน่ๆ ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่แค่คืนเดียว เป็นหนึ่งคืนที่ได้เติมเต็มจุดหมายที่ฝันมาตลอด เมื่อมองออกไปไกลๆก็ได้แต่คิดว่า เรานี่มันโชคดีจริงๆที่สุขภาพยังดี ยังมีแรงพาตัวเองออกมาเจออะไรดีๆแบบนี้ แม้จะอิสระสักแค่ไหนแต่การเดินทางของผมก็ยังต้องแข่งกับเวลา เวลาที่เหลืออยู่อีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง ผมจะเก็บมันไว้ในทุกๆความทรงจำ
สำหรับเช้านี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ กับ จุดชมวิวอ่าวโตหลีเสม็ดนางชี หลังจากที่เมื่อคืนฝนก็ตกหนักเลยนะฮะ ตอนเช้าก็อย่างที่เห็นครับ ฟ้านี่สดใส รอดไป โอเค สำหรับวันนี้ผมจะเดินทางเข้าภูเก็ต จะไปที่ไหนเดี๋ยวลองไปดูกันนะ เดินทางมาสิบกว่าวันแล้วนี่เป็น วันแรกเลยที่ <laughs> ได้เดินชิวนะฮะ วันแรกเลยจริงๆนะครับเพราะว่า ผมไม่มีเวลาว่างเลยนะครับคือว่างทีไรนี้ก็ต้องทำงานต้องทำนู่นทำนี่ นี่เป็นวันที่ผมติดฝนอยู่ภูเก็ตเป็นวันที่สามครับก็เลย มีเวลาได้มาเดินเที่ยวในเมืองเก่าบ้าง เออแต่ว่า เพิ่งเคยมาครั้งแรกก็เฮ้ยรู้สึกดีเนาะอืมก็ ไม่แปลกใจหรอกที่ทำไม นักท่องเที่ยวถึงมากันอ่ะ มันสวยดีตึกแบบสไตล์ชิโนโปรตุกีส
ผมใช้เวลาของคืนนี้หมดไปกับการเดินเรื่อยเปื่อยในย่านเมืองเก่าภูเก็ต ที่นี่เต็มไปด้วยชีวิตหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตโรคระบาดมาได้ไม่นาน การยืนอยู่คนเดียวท่ามกลางผู้คนมากมายมันก็ทำให้เหงาแปลกๆนะ อืม มันทั้งเหงา สงบ แล้วก็มีความสุขในเวลาเดียวกัน เมื่อคืนนอนอยู่บนเขาคนเดียวยังไม่เหงาเท่านี้เลย แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดี และมันทำให้ผมคิดได้ว่า วันพรุ่งนี้ผมต้องเข้าป่าอีกครั้ง คืนสุดท้ายในภูเก็ตของผมคือที่นี่ครับ สวนบังแม็ก อยู่ใกล้ๆกับหาดกำมะลาลึกเข้าไปในภูเขา ส่วนทางก็อย่างที่เห็นครับ แนะนำเป็นมอไซค์คันเล็กๆ หรือจะเดินมาก็ได้ ระยะทางจากทางเข้าประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรครับ ทางค่อนข้างลึกและชัน แล้วก็ซับซ้อนด้วยนะ ลองดูดีๆ ระวังหลงนะครับทุกคน ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีโดยประมาณเราก็จะถึงที่หมาย
ตอนนี้ก็ ถึงสวนบางแม็กแล้วนะครับทุกคน โอ้ทางขึ้นแม่งเอาเรื่องเลยว่ะ มันดอยตะปังเลย เออ แต่ขึ้นระยะทางสั้นกว่านะ เหมือน เหมือนภาคเหนือเลยทุกคน เออ เฮ้ยคือดีอะ เป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมมาก กางเต็นท์ก็คนละสองร้อยครับตอนแรกคิดว่าร้อยห้าสิบ เออแต่ไม่เป็นไร อืม ดูดิ โอเค เดี๋ยวเต็นท์ไป drop ก่อนดีกว่า วันนี้คิดว่ายังไงก็น่าจะโดนฝนอีกรอบ
ผมรู้จักที่นี่จากเพื่อนสายแคมปิ้งชาวใต้ เขาบอกว่ามีลานกางเต็นท์อยู่ที่หนึ่งในภูเก็ต ซึ่งอยู่ห่างไกลจากแสงสีของเมืองภูเก็ตมากมายนัก ที่แห่งนั้นอยู่ในหุบเขาแล้วก็มีน้ำตกส่วนตัวให้แช่ และผลไม้นานาชนิดถ้าคุณอยากกิน และนี่คือบังแม็กครับ แกเป็นคนภูเก็ตตั้งแต่กำเนิด แกอยู่กับหลานชายของแกอีกคนที่จะไปมาหาสู่เพื่อมาช่วยงานในช่วงกลางวัน ไม่รู้ทำไมเวลาอยู่ที่นี่เหมือนมาบ้านญาติเลยครับ เพราะผมใช้เวลาไม่นานในการคุยกับแกก็สนิทกันซะแล้ว สนิทจนสามารถเดินไปทอดไข่ในครัวแล้วก็หยิบอะไรกิน
น้ำเกง
ชิวๆในครัวแกได้เลย
รวมแบบ
อ๋อ
ความเรียบง่ายไม่ถือตัวของแกทำให้ผม
ไม่เผ็ดเลยฮะ ผมก็ลืม ไอ้นี่
คิดถึงปู่กับย่าของผม
ลืมราดไป
ซึ่งเขามักจะหาอะไรให้ผมกินตลอดเวลา การได้ไปเที่ยวแล้วได้กินกับข้าวบ้านๆของเจ้าถิ่นเนี่ยมันดีต่อใจจริงๆนะ มันอาจเป็นโบนัสของการเดินทางคนเดียวที่แสนลำบากของผมก็ได้ บางสิ่งที่ต้องการจริงๆอาจไม่ใช่ที่นอนดีๆ หรือที่เที่ยวหรูๆอะไรขนาดนั้น อาจเป็นแค่แกงส้มกับไข่เจียวบ้านๆ กับชาวบ้านที่เราได้คุยสัพเพเหระ
เมื่อก่อนคงสวยน่าดูเลยนะภูเก็ตเนี่ย
คงเป็นเพราะสิ่งนี้ละมั้งที่
ตอนที่แบบ โรงแรมมันไม่เยอะขนาดเนี้ยนะ
ทำให้การเดินทางนี้มันน่าจดจำ
มันก็มีเขาทำนา
ผมคิดว่าสิ่งนี้แหละคือเสน่ห์ของการเดินทางที่แท้จริง
ตอนตอนนั้นสวยเวลาข้าวออกรวงอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงนี้เนี่ยไม่มีแล้ว
อืม อ๋อคืออาชีพทำนาก็หายไปเลยใช่ไหม
อืมใช่ พอที่เขามาซื้อคนนู้นขายคนนี้ขายก็มันแถวข้างล่าง
คืนนี้ผมอยู่ที่สวนบางแม็กครับอยู่ในจังหวัดภูเก็ต ใกล้ๆกับหาดกำมะลาครับ ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนที่จะมาเนี่ยก็ลองตั้ง จี พี เอส ไว้เลยก็ได้นะมันจะพามาแต่ว่าที่เนี่ย รถยนต์มาไม่ได้นะครับต้องมอไซค์หรือไม่ก็เดินอย่างเดียวเท่านั้นแล้ว คือจาก ข้างล่างเขาขึ้นมาบนเนี้ยไกลด้วยนะประมาณ โอ้ก็เกือบโลอ่ะเออก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูดีๆนะครับทุกคน ที่เนี่ยสำหรับผมนะ เออจากที่เดินทางมาประมาณสิบกว่าวัน ผมแฮปปี้กับที่นี่ที่สุดแล้วเออ จริงๆนะคือมัน คือมันดูเป็นลานกางเต็นท์ที่ไม่เหมือนลานกางเต็นท์อ่ะเออ อารมณ์เหมือนอยู่แม่กำปองเลยทุกคน เออคือมันอยู่ในป่าใช่ไหมแล้วก็มันก็จะอยู่ในหุบเขาอะไรเงี้ย ทั้งน้ำตกทั้งสภาพอากาศทั้งต้นไม้พืชพันธุ์ที่ขึ้นอ่ะเหมือนกันเด้เลย เออคือชอบมากอ่ะ แบบว่าถ้าเกิดว่าให้เทียบกันนี่คือแบบว่าเปรียบไม่ถูกเลยนะ เออแล้วคืนนี้ก็นอนฟังเสียงน้ำตกชิลๆสบายๆดีอ่ะชอบ มันทำให้ผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะไปไหนเลยเออดีขนาดนั้นเลยนะ เออ ชอบชอบ ก็เดี๋ยวคืนนี้ขอตัวเล่นน้ำก่อน อืม
จุดหมายของวันถัดไปคือจังหวัดนครศรีธรรมราช จะมีอะไรรออยู่ไม่รู้ อย่าลืมติดตามกันนะครับ